ปะทะกันไปเลย บุ๋ม ปนัดดา VS แอนชิลีใส่ชุดว่ายน้ำเหมือนกัน สวยทั้งภายในและภายนอกสมมงจริงๆค่ะสำหรับแอนชิลี สก๊อต-เคมมิส ผู้ชนะการประกวดมิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ 2021 ซึ่งหลายคนคงทราบกันแล้วว่าอดีตของสาวแอนชิลีเป็นสาวหุ่นพลัสไซส์ และได้ฟิตหุ่นเพื่อการประกวดครั้งนี้ โดยมีรูปหนึ่งที่ถูกแชร์ไปอย่างแพร่หลายเป็นภาพชุดว่ายน้ำในอดีตสมัยยังไม่ได้ลดน้ำหนัก ทางด้าน บุ๋ม ปนัดดา วงศ์ผู้ดี เมื่อเห็นภาพนั้นแล้วก็ดีใจหนักมาก เมื่อพบว่าตนนั้นก็เคยได้ใส่ชุดว่ายน้ำชุดแบบนี้ด้วย โดยโพสต์ภาพเทียบกันให้ดูชัดๆว่าเหมือนเป๊ะมาก พร้อมบอกว่า บอกตามตรงว่าตอนนั้นซื้อชุดนี้ เพราะชอบมากแล้วพอมาเห็นรูปน้องแอนสก๊อต-เคมมิสเคยใส่ ดีใจนะเนี่ย ท่ามกลางเพื่อนพี่น้องในวงการและแฟนคลับเข้ามาชมความสวยปัง บอกเลยว่ากินกันไม่ลงจริงๆจ้า